บทที่85สุนันทินีเข้าประตูห้องพักปิดประตูลงกลอนแล้วเดินมืดๆไปที่เตียง หล่อนกำลังยิ้มทั้งน้ำตา เงาตะคุ่มที่ลุกจากเก้าอี้ห่างไปเล็กน้อย ทำให้หล่อนชะงักหัวใจเต้นสะดุดครู่หนึ่งกว่าจะจำได้ว่าเป็นใคร หล่อนวิ่งเข้าไปกอดเขาไว้แน่นหัวเราะและน้ำตาไหลไปด้วย คุณกาญชนก นันบอกพ่อแล้วล่ะค่ะบอกเรื่องของเรา ผมก็คิดว่างั้น เขาจูบผมหล่อน มานี่ไม่เจอนันคิดว่าคงอยู่กับท่าน แล้วผมก็ได้ยินท่านเรียกหาคุณพระให้ช่วยลั่นบ้านไป ท่านโกรธมากไหม ไม่โกรธหรอกค่ะท่านชอบคุณท่านบอกว่ารักคุณเหมือนลูกท่านพอใจมาก งั้นหรือเขาเลิกคิ้ว ผมนึกว่าท่านอยากจะเล่นงานผม ก็นิดหน่อยละค่ะ ว่าไงนะ คือ นันไม่ได้บอกท่านหรอกว่าเราแต่งงานกันแล้วบอกแต่ว่านันกำลังจะมีลูกกับคุณ อ๋อดีนี่ผมเลยกลายเป็นคนฉวยโอกาสปล้ำแม่ม่ายไม่มีทางสู้ ท่านไม่คว้าปืนมายิงผมก็เป็นบุญแล้ว รสนิยมของคุณดูจะชอบแม่ม่ายนะคะ สุนันทินีพูดผละออกห่างเขา เผอิญนันก็เป็นแม่ม่ายปลอมเพราะสามียังอยู่หลบซ่อนตัวชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่เห็นเคยเล่าว่าชอบแม่ม่ายคนสวยแบลสตาร์อะไรนั่น พุทโธเรื่องนมนานมาแล้วตั้งแต่ผมยังรุ่นหนุ่ม อาจจะยังไม่ลืมเล่าได้คล่อง เอาจนได้เราจะไม่เล่าก็เคี่ยวเข็นแล้วก็หาเรื่อง หาเรื่องยังไงตัวไปยุ่งกับเขาจริงๆไม่ใช่หรอ โอ๊ยเลิกพูดเถอะเรื่องเก่าโกรธปีแล้ว เขาเดินตามเข้ามาใกล้ นั่นไปสารภาพกับคุณพ่อก็ดีแล้ว กาญชนกพูดผมก็มีเรื่องอยากสารภาพกับนันอยู่เหมือนกัน เรื่องแม่ม่ายหรือแฟนเก่าอะไรนั่น นันไม่สนใจหรอกค่ะอย่ามีใหม่ก็แล้วกันคราวนี้ล่ะน่าดู ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก คือผม เอ๊ะ คุณเข้ามาได้ยังไงคะนี่ ตอนที่นันกลับจากมาห้องคุณพ่อ ผ่านบันได เห็นนายเดชเขาเดินทำอะไรอยู่ข้างล่าง คุณหลบขึ้นมาได้ยังไงกัน ผมไม่ได้ขึ้นทางบันได ผมมาทางหน้าต่างโน่น มายังไงคะ ต้นไม้ใหญ่อย่างนั้นใช้แทนบันไดได้สบาย ผมนึกว่านันคงจะเหงา ก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน ก็กำลังอยากได้เพื่อนจริงๆ แต่นันเลือกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ เขาจับเอวที่ยังกลมกลึงของหล่อนรั้งเข้าใกล้ตัว นันจ๊ะ เรื่องที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ที่นี่ หล่อนจูบปากเขาก่อนที่เขาจะทันพูด บอกนันดีกว่าว่ารักนัน นันชอบฟัง หล่อนกระซิบ บอกแล้วพิสูจน์ให้รู้ด้วยนะคะ ผมรักนัน เขากระซิบ อะไรอะไรที่คิดจะพูดก็เลยเลือนไปหมด เมื่อมีความเย้ายวนที่อบอุ่นและนุ่มเนียนอยู่ในอ้อมกอด รักมากเท่าไหนคะ รักเท่าฟ้าไหม มากกว่า กว้างกว่า ไกลกว่า รักยังไงล่ะ ผมรักนัน เหมือนโลก รักพระจันทร์ ซึ่งไต่เต้าขึ้นไปเหมือนเทพธิดาสีเงิน ให้แสงสว่างแก่สรรพสัตว์ยามราตรี เขาอุ้มหล่อนไปวางบนเตียง หล่อนกอดคอเขาไว้ คุณพูดเพราะจังเลย พูดอีกสิคะ ผมรักนัน เหมือนดอกไม้รักสายฝน คลี่กลีบสยายออก เปิดหัวใจอ่อนๆ รับสัมผัสที่นุ่มนวลของพระพิรุณ เอามาจากไหนกันเนี่ย เพราะๆทั้งนั้นเลย คิดเอง พูดเอง เขาจุมพิตหล่อนอย่างดื่มด่ำ ผมรักนัน รักยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น ผมจะรักนันจนลมหายใจสุดท้าย อะไรที่กาญชนกคิดว่าจะพูด ก็เลยไม่ได้พูด เพราะมีสิ่งอื่นสำคัญกว่าต้องปฏิบัติ หลังจากนั้นก็เลยหลับไหลไปด้วยกันทั้งคู่ สุนันทินีสะดุ้งตื่นกลางดึก รู้สึกตกใจ หล่อนคิดว่าหล่อนตื่นเพราะเสียงอะไรอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็เงียบ กำลังเงี่ยหูฟัง ก็ได้ยินเสียงนาฬิกาตีมาจากข้างล่าง3 ครั้ง บอกเวลา3 นาฬิกาของวันใหม่ กาญชนกนอนซ้อนหลังหล่อนอยู่ แขนวางอยู่บนผ้าห่ม ตรงที่คุมสะโพกของหล่อน หล่อนตาสว่างมากขึ้น เมื่อรู้สึกว่าเขานอนตัวแข็งและผ่อนลมหายใจเป็นจังหวะช้าๆ คล้ายจะรอฟัง หล่อนขยับตัว หันมามอง พบเขาทรงตัวขึ้น ใช้ศอกยันที่นอน มองไปที่ประตู และหล่อนก็ได้ยินเสียงเคาะประตูอีก เสียงเคาะประตูนี้เองทำให้หล่อนตื่นขึ้นมา ลูกบิดหมุนเสียงก๊อกแก๊ก ตามด้วยเสียงเคาะประตูอีก รู้สึกว่าคนเคาะจะไม่อยากให้ดังนัก กาญชนกแตะนิ้วกับริมฝีปากภรรยา และลุกจากเตียงช้าๆ พยายามไม่ให้เกิดเสียง เขาหยิบกางเกงที่พาดเก้าอี้มาสวมเรียบร้อย แล้วก็เดินออกไปที่ประตู สุนันทินีรีบสวมเสื้อนอน เพราะถ้ากาญชนกจะไปเปิดประตูให้ ใครก็ตาม หล่อนก็ควรมีเสื้อผ้าปิดตัวบ้าง กาญชนกเหลียวมองหล่อน ก่อนจะค่อยถอดกลอนช้าๆ ไม่ให้เกิดเสียง พอกลอนหลุด เขาก็บิดลูกบิดล็อกดังกริก แล้วก็ชากประตูเปิด ข้างนอกว่างเปล่า ไม่มีคนเลย กาญชนกชะโงกตัวออกไป แล้วก็ก้าวออกไปทั้งตัว เขามองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดสลัว ก็เลยกลับเข้าห้องไปอีก ใครมาทำอะไรคะ หล่อนกระซิบถาม ไม่รู้สิ ผมสงสัย แต่ว่า เขาชะงักและทำท่าเงี่ยหูฟัง อะไรคะ สุนันทินีถาม ได้ยินนั่นไหม เสียงม้าร้องใช่ไหมคะ สุนันทินีพลอยฟัง อัตติลานี่คะ เสียงคล้ายว่าโกรธ ใครไปกวนมัน ผมจะออกไปดูก่อน กาญชนกคว้าเสื้อสปอร์ตมาสวมทางศีรษะอย่างเร่งรีบ ผมออกไปแล้ว นั่นปิดประตูลงกลอนนะ ถ้าใครมาทำก๊อกแก๊กจะเปิดประตูอีก ร้องให้ลั่นบ้านเลย คงมีคนได้ยิน สุนันทินีรู้สึกตกใจ ใครมาเคาะประตูให้ตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงอัตติลา ซึ่งหากยังหลับอยู่ ก็คงไม่ได้ยิน เพราะคอกม้าอยู่ห่างไปทางหลังบ้าน คุณกาญชนกคะ อย่าไปเลยค่ะ นันกลัว ไม่ต้องกลัว ผมไปเดี๋ยวเดียว เขาเดินออกไปจากห้อง สุนันทินีปิดประตูลงกลอนตามที่เขาสั่ง แล้วก็เลยเดินวนเวียนรออยู่ นอนไม่ลง กาญชนกไปได้สักครู่ สุนันทินีก็สะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องก้องบ้าน จากนั้นก็มีเสียงที่หล่อนจำได้ว่า เป็นเสียงมัทุรินร้องเอะอะอย่างเสียขวัญ ตายแล้ว ช่วยด้วย ไฟไหม้ คุณกุลคะตื่นเร็ว ไฟไหม้คอกม้า สุนันทินีตัวแข็งอยู่ครู่หนึ่ง คุณกาญชนก หล่อนอุทานผวาวิ่งไปที่ประตู มือถอดกลอนผิดๆถูกๆ ตายแล้ว คุณกาญชนก หล่อนลืมตัวว่าสวมแต่เสื้อนอนและเท้าเปล่า พอเปิดประตูได้ก็ถลันออกไปนอกห้อง เกือบชนกับกุลชาติ ซึ่งสวมเสื้อกางเกงนอนลายทางสีน้ำเงินกับขาว มัทุรินถือไฟฉายตามหลังมาติดๆคุณกุลชาติคะสุนันทินีละล่ำละลักคุณกาญชนกลงไปที่คอกม้าเมื่อสักครู่นี้เองอติลามันร้องค่ะ หล่อนไม่แคร์ว่ามัทุรินจะสะดุดหูเหมือนว่าการชนกนอนอยู่กับหล่อนส่วนกุลชาตินั้นเขาก็รับทราบอยู่แล้ว กุลชาติไม่พูดอะไรโผล่ลงบันไดไปเหมือนเท้าติดปีก มัทุรินกับสุนันทินีวิ่งตามเขาไปทั้งคู่ได้ยินเสียงประตูเปิดปิดเสียงดังปึงปังอยู่ข้างหลังเสียงฝีเท้าวิ่งกันตึงตัง กองหน้าสามคนนี้วิ่งผ่านตัวบ้านออกประตูหลังข้ามลานหญ้าออกไปที่คอกม้าซึ่งกำลังลุกเป็นไฟโชติช่วงแต่ประตูหน้าปิดสนิท ไม้ที่ขัดไว้ต่างสลักเข้าที่เรียบร้อยประตูเล็กซึ่งเปิดได้จากข้างในก็มีเสาท่อนเล็กยันเอาไว้ไม่ให้เปิดออก คุณกาญชนกมาดูม้าค่ะ สุนันทินีเขย่าแขนกุลชาติ คงยังติดอยู่ข้างในแน่เลย กุลชาติคว้าถังน้ำในรางสำหรับให้ม้ากินมาสาดเข้าตรงขอบประตูเล็กเพื่อดับไฟที่กำลังแลบเลีย สุนันทินีพยายามขยับเสาที่ตั้งยันประตูอยู่อย่างลำบาก กุลชาติไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาผลักสุนันทินีออกไปแล้วถีบโครมให้เสาหลุดจากที่กระชากประตูเล็กเปิดถลันออก ควันไฟลอยตัวออกมาเป็นกลุ่มเห็นเปลวสีส้มอยู่ข้างใน ม้าที่ตื่นไฟร้องกันลั่นคอก กุลชาติหันรีหันขวางเห็นภรรยามีผ้าคลุมตัวมาด้วยก็คว้าไปชุบน้ำในรางจนชุ่ม เหวี่ยงขึ้นคลุมศีรษะและไหล่ แล้ววิ่งเข้าไปในหมอกควันและกองเพลิง สุนันทินีได้ยินเสียงอติลาร้องแหลมด้วยความกลัวหล่อนเองก็ตัวสั่นไปหมด คนมาจากไหนไม่ทราบมากมายมายืนเรียงแถวกันส่งถังน้ำจากรางน้ำสาดเข้ากองไฟ ใครอีกคนไปต่อสายยางเข้ากับก๊อกน้ำวิ่งมาฉีดน้ำเข้าไปตามจุดที่ไฟลุก สุนันทินีเห็นกาญชนกดิ้นเร่าอยู่กลางกองเพลิงที่ลุกไหม้ หน้าตาเนื้อตัวของเขาก็จะตายเสียให้ได้ หล่อนเกือบจะวิ่งตามเข้าไปอีกคนอยู่แล้วเมื่อเห็นร่างคนโซเซอยู่กลางหมอกควันเสียงสำลักกระอักกระไอ ฟังชัดเจน สุนันทินีหายใจเข้ายาวลึกและวิ่งเข้าไปหาร่างตะคุ่มนั้นได้ยินเสียงร้องกรีดกราดอยู่ข้างหลัง คุณสุอย่าเข้าไปค่ะมัทุรินร้อง พี่สุระวังเกตการเตือนสุนันทินีเห็นชัดว่ากุลชาติแบกร่างของกาญชนกมาบนไหล่ส่วนเซ เพราะกาญชนกน้ำหนักไม่ใช่เบาเขาเอาผ้าห่มซึ่งชักจะแห้งแล้วทั้งที่ชุบน้ำมาใหม่ๆคลุมตัวเขาและกาญชนกควันกำลังพุ่งเข้าตาเขาจนหาทางออกไม่ค่อยจะถูก ทางนี้ค่ะคุณกุลชาติ สุนันทินีเข้าไปจับแขนจูงออกมาแล้วก็ไอโครกโครกเพราะสูดควันแสบจมูกเข้าไปในปอด พวกผู้ชายวิ่งกันขวักไขว่ไปเอาม้าออกมาจากคอกมีอยู่หลายตัวเหมือนกัน นนท์กับเภากำลังวิ่งตัดลานหญ้ามาด้วยกันกุลชาติพ้นกลุ่มควันออกมาได้ก็สุดสำลักกระอักกระไอปล่อยตัวกาญชนกกลิ้งลงจากไหล่ไปพันอยู่กับผ้าห่ม มัทุรินวิ่งเข้าไปลูบหลังลูบไหล่สามีแต่สุนันทินีห่วงกาญชนก หล่อนดึงผ้าห่มครึ่งแห้งครึ่งเปียกออกจากตัวเขาช้อนศีรษะขึ้นอิงอก คุณกาญชนกคุณกาญชนกขาเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนพูดสิคะพูดกับนัน กาญชนกคางเบาๆ เจ็บที่ไหนบอกนันสิคะ หัวผมโอ้ย สุนันทินีมองศีรษะของเขาแล้วเบิกตากว้างขึ้นแขนเสื้อของหล่อนขณะนี้เหนอะหนะและแดงฉานไปด้วยเลือด ตายเลือดทั้งนั้นเลย หล่อนร้องกรีด มัทุรินเห็นว่าสามีไม่เป็นอะไรค่อยหายใจหอบ ค่อยหายหอบและหายใจคล่องขึ้นก็ลุกมาคุกเข่าตรงข้างตัวกาญชนกอีกคนหนึ่ง หล่อนค่อยแหวกผมเขาตรงศีรษะที่ยังซบอกสุนันทินีพบว่ามีแผลแตกและโนขึ้นมาด้วย กาญชนกกัดฟันเมื่อมัทุรินแตะเบาๆ โนแล้วก็มีแผลแตกด้วย มัทุรินพูดคุณโดนเสาหล่นมาหรือไง ไอ้บ้าที่ไหนมันไม่รู้มันตีหัวผมเล่นข้างหลังผมไม่รู้ตัวเลยเจอเข้าก็ดับวูบ กาญชนกทรงตัวขึ้นนั่งแล้วค่อยแตะแผลด้วยมือเบาๆ การนอนฟุบอยู่ข้างคอกม้าประตูคอกปิดจากข้างนอกด้วยประตูเล็กก็ปิดอย่างที่เห็นกุลชาติพูด คนที่จุดไฟขึ้นมาตั้งใจจะให้การถูกไฟคอกตาย เผาจูงโรสแอนนาวิ่งผ่านไป มีผู้ชายอีกหลายคนเอาม้าออกมาเรื่อยๆวงเดือนมายืนข้างกาญชนกหน้าซีดเผือดหล่อนก้มลงถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่าการ ไม่เป็นไรแล้วครับกาญชนกตอบเขาพลิกตัวจะลุกแต่กลับทรุดตัวลงคุกเข่ามือกุมศีรษะเหมือนกลัวจะหลุด สุนันทินีมองเขาอย่างเป็นห่วงและเอื้อมมือไปลูบหน้าเขม่าจับมอมแมมของเขา พี่สุ นี่ค่ะ เกตการยัดผ้าเช็ดหน้าใส่มือให้สุนันทินี หล่อนเช็ดหน้าให้กาญชนก เสียงกนกพันธ์ถามว่า นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น ยังไม่ทันมีใครตอบ เสียงร้องดังแหลมของสัตว์กำลังตระหนกก็ก้องขึ้น ทุกคนหันไปมองคอกม้า ขณะนี้ไฟลุกท่วมทั้งหลัง เห็นอติลาห่อออกมา ดีดหน้าดีดหลัง พยายามจะสะบัดร่างที่เกาะติดหลังให้หลุด กาญชนกผิวปากเสียงแหลม และอติลาก็ห่อตามเสียงมา มาหยุดยืนตัวสั่น ตีนตะกุยตะกายข้างสุนันทินี ร่างที่เกาะหลังอติลาออกมานั้นค่อยยืดขึ้น กลายเป็นนนในชุดนอนเปื้อนเขม่าไฟ มอมแมมทั้งตัว ผมของเขาถูกไฟไหม้ปลายบางส่วน ชุดนอนมีรูไหม้พรุนหลายรูเพราะลูกไฟ เท้าข้างหนึ่งสวมรองเท้าแตะ อีกข้างเลอะโคลนมอมแมม ตาย สุนันทินีอุทาน พ่อไปทำอะไรมาคะนี่ ไอ้เจ้านั่นนะสิ ใครไม่รู้ผูกมันไว้ในคอก ประตูเปิดแล้วก็ออกมาไม่ได้ มันก็ตื่นไฟจะบ้า พ่อเข้าไปแก้เชือกให้ มันเหยียบตีนเอา กระดูกแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าขาพิการแล้วก็ข้าจะยิงเอ็งทิ้ง ชำแหละเนื้อเลี้ยงหมา สุนันทินีช่วยประคองบิดาลงจากหลังม้า นนท์พูดว่า เอ๊ะ เชือกที่ผูกมันไว้ เลือดทั้งนั้น กาญชนกลืมเจ็บ ลุกมาดูบ้าง หน้าและจมูกของอติลามีรอยถูกเฆี่ยน ลายเป็นริ้วเลือดซึมออกไป มันรอยถูกตีนี่ครับท่าน ถูกผูกด้วยเหรอครับ ใช่ ผูกกดหัวต่ำลงใต้ไม้กั้นคอกเลย มิน่ามันถึงร้อง กนกพันธ์พูด คล้ายกับว่ามีคนตั้งใจแกล้งให้มันร้อง จะได้ล่อคนบางคนเข้าไปในคอกม้า กาญชนกพูด เผามองกาญชนกแล้วก็มองสุนันทินี ซึ่งเข้าประคองสามีอย่างไม่แยแสต่อสายตาใครทั้งสิ้น ไม่มีใครพูด เรื่องกาญชนกบอกว่าเขาจะนอนในคอกม้า อย่างนี้เหมือนคิดฆ่าโดยเจตนา ทำไมกัน กนกพันธ์ตั้งปัญหา ผมไม่ทราบ กาญชนกพูด ม้าปลอดภัยเหรอครับ ออกมาได้หมดทุกตัว เผาตอบ แต่ผมเจอไอ้นี่ เขาชูแส้มาให้ดู มีเลือดสีแดงสดๆ เกาะตามเส้นสีดำ มีขนสีเทาๆยังติดอยู่ด้วย ใครทำทารุณม้าแบบนี้ ผมอยากบีบคอมันให้ตาย กาญชนกพูด การเอาปืนไปทิ้งไว้ในคอกม้าใช่ไหม กุลชาติถาม คงไม่ป่นอยู่ในนั้นแหละ ขณะนี้ไฟลุกท่วมคอกม้าตั้งแต่หลังคาจดพื้น พวกผู้ชายพยายามช่วยกันดับแต่ยังไม่อยู่ก็เลยต้องปล่อยให้ไหม้จนหมดโชคดีว่าคอกม้าอยู่ห่างบ้านโดยมีลานโล่งคั่นและลมก็พัดไปอีกทางหนึ่งถ้าพัดมาทางตัวบ้านก็อาจจะวุ่นกันอีก กว่าไฟจะดับแสงทองก็ทอขึ้นจับขอบฟ้าบูรพาจางๆวงเดือนต้อนทุกคนเข้าบ้านแล้วรินบรั่นดีมาให้พวกผู้ชายดื่มกันคนละแก้วยกเว้นเผาซึ่งได้เบียร์เย็นเฉียบเต็มเหยือกเล็กอย่างที่เขาชอบ ทุกคนค่อยร่าเริงขึ้นลงความเห็นพ้องต้องกันว่ายังดีที่ไม่เสียหายมากกว่านั้นแล้วก็หัวเราะขันกันเองที่หน้าตามอมแมมเพราะเพิ่งตื่นกลางดึกหัวหูยุ่งวิ่งลงไปดับไฟกันตัวเปียกน้ำเปื้อนโคลนและเขม่าไฟเลอะเทอะทั่วหน้า ก็ดีเหมือนกัน กาญชนกพูดทีนี้จะได้เอาคอกม้าไปไว้ใต้ต้นหูกวางอย่างที่อยากย้ายกันมาตั้งนานแล้วเห็นยังดีๆก็เสียดายไม่อยากรื้อไฟมาช่วยรื้อให้ก็ได้เลิกปลูกใหม่ละ คอกม้าไม่ราปนาสูญไป วงเดือนพูด คุณนนท์เท้าเจ็บกาญชนกหัวแตกแว่นตาคุณก็แตกโดนอะไรคะ ลูกชายคนเล็กของเธอโดดผางเข้าใส่พ่อทำอย่างกับว่าฉันเป็นอากาศธาตุอย่างนั้นแหละ ทุกคนหัวเราะครืนกรวินเลยหน้าแดง การไปนอนในห้องเก่าของกุลชาติก็แล้วกันอยู่ติดกับห้องของหนูนันที่อยู่ตอนนี้ วงเดือนพูดแล้วหัวเราะน้อยๆคงหาเองเจอหรอกนะ คณะดับไฟเข้าห้องน้ำกันเป็นแถวเพื่อชำระล้างร่างกาย มีการสำรวจคนที่ไม่ได้ลุกไปร่วมด้วย พบว่าถวัลย์ศักดิ์นอนกรนเสียงดังคลืดคลาดขณะที่รักษาไม่อยู่ในห้องเตียงยังปัดปูตึงแสดงว่าไม่ได้นอนเลยไม่ทราบว่าไปไหน ตื่นเต้นกันอย่างนี้ก็นอนไม่หลับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ก็ทยอยกันออกมานั่งโต๊ะอาหารเช้านนท์เขยกลงมาจากชั้นบนโดยที่เท้ามีผ้าพันแผลเรียบร้อยฝีมือเกตการ กาญชนกไม่ยอมใช้ผ้าพันแผลให้ใส่ยาใส่แผลสดเท่านั้นที่ศีรษะ เขาเข้ามานั่งข้างสุนันทินีที่โต๊ะอาหาร และก็ไม่มีใครท้วงสักคนที่เขาเลือกนั่งที่ตรงนั้น สุนันทินีออกทึ่งพวกรุจิเทพที่ไม่แสดงความเสียดายพิรีพิไรคอกมาไม่หมดเขาก็เหมือนจะปลงตกได้ช่วยกันคิดจะสร้างใหม่ที่นั่นที่นี่จะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้กาญชนกก็พลอยช่วยแนะนำซึ่งทุกคนรับฟังเป็นอันดีทำให้สุนันทินียิ่งแปลกใจ บรรยากาศในโต๊ะอาหารร่าเริงดีเพราะไม่มีรักษากับถวัลย์ศักดิ์แต่พอถวัลย์ศักดิ์ลงมาร่วมโต๊ะทุกอย่างก็เปลี่ยนไป จบบทที่85